ย
เจ็บไปหมดเลยอะค่ะ
ปวดไปหมดเลยเนี่ยช้ำแล้วลูก
เป็นไรเหรอ
พี่พีอีกค่ะ
พี่พีหยิก
แต่เสื้อดูหมองๆนะ
ต้องสั่งด้วยโอโม่เหรอ
จ้า
เอามาทุกคนไปนะ
โอเค ไปนะเอาค่ะพี่อาพี่มาร่วมงานกับโอโม่ค่ะ
อ่ะพี่จ๋าพูดถึงงานวันนี้นิดนึงโอโมมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์
ได้ครับผมวันนี้ก็มากับ OMO Plus White ครับผมเขาบอกว่าขาวยาวนานแบบว่าไม่เหลืองแน่นอนและที่สำคัญคือหอมยาวนานติดทน
อืม
สี่ สัปดาห์ครับ
อ่า
ตัวนี้มันมีคุณภาพเด่นยังไง
ก็คือมันมีตัว Ultra White Technology ครับผม มันก็จะทำให้ผ้าเราเนี่ยไม่หมอง และที่สำคัญไม่ซีดด้วยนะครับ
ค่ะตอบโจทย์
ขอแบบตัวพี่
แบบตัวพี่ขาวแบบตัวพี่ครับ
ตอบโจทย์ช่วงนี้ด้วยคือน้องๆเปิดเทอมกันแล้ว
ใช่ครับผม ก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาแบบว่าโอโมเนี่ยไปซักได้ครับผมรับรองว่าขาวแน่นอนครับ
อืม อาพีเล่าอีกครั้งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณา
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ ก็โฆษณาไปถ่ายกับแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้มีงานถ่ายกับเด็กเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้
ค่ะ อ๋อ
energy อีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักมาก
อืม
เด็กๆบูทไหมคะ
เด็กๆ Boost ครับ
อ่า
น่ารักมากเลย
การ
อืม
ไม่งอแงเลย
ทำงานตรงนี้ การทำงานตรงนี้เป็นไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องมันปีที่สอง
ดีใจครับ ดีใจครับผมที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่ครับ แล้วก็เป็นปีที่ สอง แล้วด้วยครับผม ปีที่แล้วก็จะเป็นแบบหอมแบบ Luxury ปีนี้ก็จะมาแบบ
อืม
Ultra White แน่นอน
อ่ะอย่างนี้เองแฟนๆก็มาต้อนรับรอรับนานมากอะนะพี่มารอนานมากเลย
ใช่ๆๆวันนี้ฝนตกด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆครับ แล้วก็ดีใจดีใจมากๆครับ
ค่ะ อืม
ทางโอโมก็จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยโอโมโอลิมปิก
ใช่ โอโม่ลิมปิกครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ก็มีผู้โชคดี สามร้อยห้า ท่านครับผม ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกัน แล้วก็ติดตามข้อมูลทุกอย่างของทางโอโม่เนี่ยได้ทาง Official ของทางโอโม่ใน Facebook ครับ
อืมค่ะฝากอีกครั้งเดียวค่ะฝากคนคนที่อยากซื้อโอโม่ต่างๆยังไง
เอฝากกัน ฝาก
ได้ครับผมก็
บ้างคะ
ได้แต่
ฝากแบบแม่ๆละกันครับผมแม่ๆที่แบบว่าซักผ้าให้ลูกตอนเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้า
ก็ฝาก OMO Plus White ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะโอเค
ไปครับ
อ่ะค่ะพี่ถามถึงเรื่องงานงานบีคลิกไปร่วมกับกับบิวกิ้น
ไปครับได้
งาน B-Quik ครับ
บอกว่าเอาใจโกสุดฤทธิ์สุดเดชเลยเหมือนกัน
เอาใจก็อ๋อเอาใจโก
ทำยังไงคะ
พี่ไม่ได้หวังสมบัตินะ
อ่า
ไม่ได้หวังอะไรเลย
พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่ไม่ได้หวังหุ้นของบริษัทนะ
<laughs> ใช่คะ
ครับผมก็ก็สนิทกับอาโกครับปกติแบบเวลาไปบ้านเขาอะไรเงี้ยพี่ก็จะเจอแบบว่าโกเอ๋ตลอดอะไรเงี้ยครับผมแล้วเหมือนแบบโกเอ๋เขาจะมีความแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาก็
อืม สองรอบแล้วไว้
ค่ะ
จะมาชวนพี่คุยแล้วเขาชอบช้อปปิ้งด้วย
อ่า
ก็เลยแบบว่าเหมือนคุยกันเรื่องเสื้อผ้าเยอะอะไรเงี้ยครับ
ถึงกับว่าต้องไปย่อรับเลย
ไปย่อรับเลยเพราะเขาคือคุณเอ๋
อ่า
แห่ง B-Quik
ค่ะ
เออ
ครับผม
ซึ่งเราก็ไม่เกรงใจหลานเขาเลยที่อยู่ข้างหลัง
หลานเขาเจอกันบ่อยอยู่แล้วเขาก็แบบว่าสนิทกันอยู่แล้ว
อ่า
เออเป็น
ค่ะ
เขาไม่โกรธหรอก
เออเป็นการบัฟหรือเปล่าคะคุณ
เออ
คือบ๊อบว่า
เป็นการบัฟบัฟเออเหนือกว่าคุณ
เราเหนือกว่านะ
อยู่แล้วโกเอ๋เขารักหนูกว่ามากกว่าอยู่แล้ว
ว่า
อ่าแต่เมื่อกี้ยืนยันว่าเราไม่ได้หวังสมบัตินะเมื่อกี้
เราไม่ได้หวัง
ไม่ได้หวัง
อ่
สมบัติ
หุ้น
าคือคือเมื่อกี้เขาบอกเออบิวกิ้นเขาบอกว่าเราเนี่ยมาเปลี่ยนล้อรถนี่คือไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องเสียเงิน
อืม
คือหนูจะจ่ายแต่ว่าโกเอ๋เขาไม่ให้หนูจ่ายไงพี่หนูก็เลยบอกว่า
อ่า
เชื่อฟังผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่
อืม
ก็ตอนแรกจะจ่ายแล้วโกเอ๋บอกว่าจะจ่ายทำไมเดี๋ยวอาโกออกให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่ากินเขาต้องจ่ายนะเขาบอก
เออ
เพราะว่าเป็นเงินในบ้านครับ
เออ
รู้สึกพิเศษไหมคะกับการได้สิทธิต่างๆจากเขา
ก็จริงๆก็ขอบคุณเขามากกว่าครับผมเขาคงเอ็นดูเราอย่างเงี้ยในฐานะแบบว่าแบบลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเราเขาก็
อืม อืม
treat เราเป็นลูกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เราใช้ลูกอ้อนยังไงครับพีพีเวลาแบบว่าเข้าหาเขา
โกเอ๋เนี่ยเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งนะ
อ่
อันนี้เข้ามา
เออ
า
ใหม่นะ
อ่า
อืม
แบบโกเอ๋ไม่เอาจริงหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยถ้าเอาอันนี้เราก็ไปเปลี่ยนยางรถด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ค่อยๆเสียบไป
ต้องใช้เสียงโทนไหน
เสียงประมาณเสียงสิบแปด
เสียงสิบ
อ่า
เสียงสิบแปด
แปด
แล้วสำเร็จไหม
สำเร็จ
อ่าแพ้
สำเร็จทุกครั้ง
สำเร็จ
แพ้ทางพีพี
ก็เขาโกเอ๋เขาน่ารักครับผมจริงๆแบบว่าจะจ่ายตังค์แล้วจริงๆแบบหมายความว่าบอกโกเอ๋ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เพราะมันแบบนี้หน่อยๆอะไรเงี้ยโกเอ๋ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลให้
อ๋อคือเขาก็ support พีพีในแบบช้อปปิ้งบ้างเหมือนกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขามีแบบว่า
อ๋อ
หมายถึงแบบว่าแบบเราก็ช่วยๆกันเลือกของอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออด้วยเขาเป็นสายช็อปเขาเคยมีของขวัญอะไรให้พีพีเป็นพิเศษไหมในแบบวาระต่างๆอย่างเงี้ย
สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีแบบผ่านบิวกิ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
อ๋อ
เขาก็รวมๆมา
อ่า
อืมปกปกติแล้วแล้วเราเรา
เป็นหุ้นจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นใหญ่
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้รับไว้
เราไม่ได้รับไว้
อ่า
เราบอกว่าแบบขอเราแบบทำงานตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบขึ้นแท่นเป็น
อ่า
ซี อี โอ ละ
อ่า
ใช่ครับ
ซึ่งเรายืนยันว่าเราไม่ได้หวังอะไรจากเขานะ
เจ พี จะเปลี่ยนชื่อเป็น P Quick
อ่า
จะไม่มีแล้ว B Quick
อ่า
<laughs>
หลายคนมองเออ
อะไรนะครับเราได้หมดแล้ว
อ่า
เราไม่ได้หวังสมบัตินะ
ไม่ได้หวังอะไรเลย
อ่าไม่ได้วางสมบัติเลย
อ่าอีกอ่า
หลายคนมองว่าเป็นงานครอบครัว
ก็ก็จริงๆพี่ก็มองครอบครัวบิวกิ้นเป็นครอบครัวพี่นะครับหมายความว่าเราก็สนิทกันมากแล้วเราก็เราเจอเขาบ่อยมากๆเลยแบบแปดปีที่ผ่านมาก็เจอกันตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนครอบครัวเขาก็น่ารักแล้วก็เอ็นดูพี่ด้วยแล้วก็แบบเหมือนเขาก็เขาเรียกว่าไงเหมือนเขา treat พี่ดีมากๆเลยครับผมก็
การนัดไปกินข้าวในวันสำคัญหรือว่าเขาเขาจะเชิญพีเข้าไปร่วมกับเขามาตลอดเหมือนกัน
ก็มีครับก็มีก็มีบ้างก็แล้วแต่โอกาสครับผมเพราะว่าบางทีคิวก็ไม่แบบไม่ตรงกัน
ก็ยืนยัน ก็ยืนยันว่าทุกโอกาสก็พีก็จะอ้อนตลอดไป
ก็ผ่านวันเกิดพี่มาแล้ว
อ่า
โอกาสถัดไปก็น่าจะเป็นวันวันอะไรดีอะใกล้ๆนี้มีเทศกาล
พรุ่งนี้เลยวันหยุดค่ะ
อ่า
พี่ต้องได้ของขวัญทุก
วันพุธก็ได้ค่ะ
วันพุธ
<laughs> พรุ่งนี้
ทุกวันพุธ
เออ
Happy Wednesday
เออ
ครับผม
อ่าโอเคอ่ะคอน
อ่ะอีกเรื่อง
โปรเจกต์ใหญ่ที่ประกาศออกมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
พีพีบิวกิ้น
คอนเสิร์ต
ครับ
กับคอนเสิร์ตปีนี้ไงครับพี่
เป็น Billkin and พี พี กฤษฏ์ Double Trouble Concert ครับผมก็เพิ่งประกาศไปครับ
อ่าเป็นไงฮะสำหรับโปรเจกต์นี้มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมา
อืม
ครับผม
หลายคนลุ้นว่ารัชมังอยู่นะ
ราชมังเลยเหรอจะมาดูครบหรือเปล่า
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวจองไปจะเหลือหรือเปล่า
ไม่มีทางเหลืออันหลายหลายเออแพลนไปถึงไหนแล้ว
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มคุยกันถึงแบบว่าเรื่อง part โชว์แล้วครับว่าแบบเฮ้ยใครจะมาเป็นแขกรับเชิญใครจะมาบ้างแบบว่าจะมีโชว์ part ไหนยังไงบ้างครับผมสถานที่ก็เลือกกันไปแล้วด้วยครับ
อย่างเรื่องสถานที่ที่สรุปหรือยังอะไรนักข่าวแฟนคลับ
แล้วเรา
สรุปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศแล้วกัน
ลุ้นมาก
เราเราให้ใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องแบบนี้อะส่วนใหญ่แล้ว
ก็ก็จะตัดสินใจร่วมกันครับผมก็จะเป็นทั้งพี่กิ้นแล้วก็พี่เบลครับก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม วางแผน
สเปซมันจะใหญ่ยิ่งขึ้นไหมคะหรือว่า
ก็ใหญ่นะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่แบบ พี่ว่า
ว้าวเลย
จะพูดยังไงดีอ่ะ คืออยากจะพูดแต่พูดไม่ได้
เอา feel ใบใบอ่ะเอา feel ใบใบอ่ะ
แต่
เออ
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้ว
อืม
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้วครับผม
งานราชมังก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
สองปี
เฉลยเหรอ
มันร้อนไงมันหน้าฝนเดี๋ยวเออเดี๋ยวกลัวแฟนๆเปียก
อ่า
เอางี้จุคนได้ประมาณเท่าไหร่
อ่า
มากกว่า Impact
ว้าย
แต่แต่แฟนคลับ
เห็นว่ามันจะไปยังไงอ่ะนี่ก็หลุดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แต่ แต่แฟนคลับเครียดแล้วนะกลัวกดบัตรไม่ได้อ่ะ
อืม
กดบัตรได้กดบัตรได้ครับผมพี่ว่ายังไงน่าจะแบบ ก็รอรอดูแล้วกันครับ
อาจจะมีรอบพิเศษรอบเพิ่มหรืออะไรเงี้ยพี่ถ้าเกิดว่าถือว่าบัตรรอบแรกหมดภายในหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
โป๊ไปหมดแล้วเนี่ยพี่จริงหนูว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเตรียมบอกครับผม
จริงๆเตรียมเตรียมแผนไว้นะ
มันจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนเพราะแค่ปล่อย teaser ออกมาก็ติดเทรนด์ตลอดค่ะ
ก็จริงๆแบบเราถ่าย เค วี เราถ่ายแบบว่าชิ้นงานทั้งหมดของคอนเสิร์ตเนี้ยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็รอติดตามแล้วกัน จริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Double Trouble เนี่ยแหละครับผมหมายความว่าแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหาคูณสอง
เออเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี
เออเตรียมเตรียมแผนกันมานานไหมครับกว่าจะมีครั้งนี้เกิดขึ้นได้
โอ้ตั้งแต่มกราแล้วครับจริงๆจริงๆคอนเสิร์ตคู่เนี่ย
อืม
plan กันมาตั้งแต่มกราแล้วแล้วก็ดูเรื่องสถานที่ดูเรื่องแบบธีมอะไรนู่นนี่นั่นตลอดครับผมเพราะว่าบิวกิ้นเขาจะมี part ที่เขาไปไปทัวร์มาด้วยครับก็เลยแบบว่ารอเขากลับมาก่อนแล้วก็ตัดสินใจทีเดียวครับผม
แสดงว่ากว่าจะลงล็อกแต่ละคนก็ หาคิวกัน
นาน หาคิวกันยากครับแล้วช่วงนี้แบบว่าเหมือนทำงานหนักกันทั้งคู่ด้วยครับผม
พอไปพอเป็นคอนเสิร์ตที่
ชื่อคอนเสิร์ตเหรอครับจริงๆอะพี่เป็นคนคิดขึ้นมาชื่อเนี้ย
อ่า
Double Trouble ครับผมแบบลองเสนอทีมงานดูอะไรอย่างเงี้ยเขาถามว่าแบบเหมือนถ้าทำคอนเสิร์ตคู่อยากอยากจะแบบตั้งชื่อว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าแบบ
อ่าฮะ
เออ Double Trouble มันก็ดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแบบ บิวกิ้นก็เป็นตัวปัญหา
เออ
พี่ก็เป็นคนคอยช่วยแก้ปัญหา
อ่า
และชื่อนี้มัน final ที่เราเลยใช่ไหมคะหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลย
เราคิดเลยไง
เขาไปไป final ที่พี่เบลครับ
อ่ากิน
อ๋อ
พี่เบลเป็นคนเลือก
เขามีแย้งไหมคะ
กินไม่มีแอร์ครับกินเขาตามใจ
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็ลองแยงดูสิ
เออจะทำไมคะจะทำไมคะ
ก็ไม่ทำอะไร
เออ
แต่แต่ความคาดหวังของแฟนคลับมีสูงมากเลยนะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเราสองคน
อย่าคาดหวังสูงสิกดดัน <laughs> ก็ก็พยายามทำเต็มที่ครับผมพี่ว่าจริงๆแบบสองคนก็พยายามแบบว่าคิด part โชว์ออกมาให้มันใหม่จริงๆแล้วก็ อุ้ยก็พูดไม่ได้อยู่ดี
<laughs> พูดหมดหมดพูดหมด
แล้วก็เดี๋ยวเรารอรอเลยครับรอติดตามรายละเอียดครับ
ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตคู่จะมีเพลงคู่ปล่อยมาก่อน
พูดเหมือนรู้เลยอ่ะพี่
อ่า ไอ้เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลยเลยนะ
อ๋อก็เฉลยไปแล้วนี่ ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> อ่า
ร้อนมาก ร้อนมากพี่ว่าแอร์ที่เนี่ยเสีย
อ่ะ ถ้าถ้าเปิดมาขนาดนี้
เบลอไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็มาหลอกถามหนูก็หนูก็
ไม่มีอะไร
ไม่
เบลอ
โป๊
โป๊เท่าไหร่ไม่โป๊เท่า
ไม่
เลย
ไหร่เออ
โป๊เลยถ้าเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีแล้วล่ะ
ไม่รู้เรื่อง
เออ
หนูไม่รู้เรื่องปวดหัวแล้ว
หมดหัวแล้ว
เป็นลม
แสดงว่ามันมีลุ้นมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเพลงคู่อะไรใด
รอติดตามรอติดตามนะครับ
เออจะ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 
อ๋อ มึนไปหมดแล้วนะพี่
อ่ะอาจารย์อ่ะตอบล่าสุดเพิ่งไปดูคอนเสิร์ต
เออ
แอล แอล มา
ครับ
ไปให้กำลังใจใครเอ่ย
ไปพี่การเขาชวนครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบเออไปไปก็เดี๋ยวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยตอนแรกไปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบไปเช็คดูก็แบบอุ้ยมีโฟร์มีเจมีไนน์มีหลายๆคู่เลยสิบแปดคนครับผมก็เลยแบบเฮ้ยไปดูดีกว่าว่าแบบคอนเสิร์ตเขาจะเป็นยังไง
อ่าไปหา reference ในตัว
ไปแบบก็ไปดูด้วยว่าแบบเฮ้ยเหมือนโชว์เขาจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยดูเหมือนกันโชว์ที่แบบมีคนแบบสิบแปดคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไงบ้าง
สนุกครับสนุกมาก
ตอนตรงนั้นเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบอุ้ยเหมือนแบบโชว์เขาดีมากแล้วแบบ dynamic โชว์ต่างๆที่มันไล่ไปอะไรเงี้ยมันมันดีมากๆเลย
นี่
โฟร์
เออ
ก็รักทั้งคู่รักทั้งโฟร์รักทั้งเจมีไนน์
เออ
ครับผมแต่ main โฟร์มากกว่านิดหน่อย
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าน้องเขาจะเห็นเหมือนกันครับผมแบบตอนแรกก็แบบไม่ได้จะออกไปอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบอยู่กับพี่กันพี่กันบอกเฮ้ยไปดูสิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลย bye bye เขาเขาเห็นพอดีเขาก็เลย bye bye กลับ
ๆอืมโอเคพี่พี่ขออนุญาตถามถึง
อ่ะอ่ะ
เหลือเรื่อง
เรื่องที่
ที่จะฟ้อง
ฟ้องคนโพสต์หมิ่น
ไม่อนุญา
ว
ต
อ่ะ
าย
งั้นขออนุญาตเลยละกัน
เป็นไงบ้างพี่กับการ
อ่ะคนคน
เป็นไงบ้างคะ
ตัดสินใจฟ้อง
อืมคนโพสต์ดูหมิ่นเรา
คุณ
ก็เรื่องที่ฟ้องใช่ไหมครับเรื่องที่ฟ้องก็จริงๆเป็นทีมงานมากกว่าครับผมก็พี่ๆทีมงานเหมือนมีแฟนคลับเนี่ยแฟนๆ
ค่ะ อืม
ดี เอ็ม ไปหาว่าแบบมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนแบบพูดแบบดูหมิ่นเรานะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางทีมงานก็เลยเอ่อปรึกษาพี่ว่าแบบเราจะทำการฟ้องดีไหมหรือยังไงพี่เลยบอกว่าก็ก็ได้ครับผม
อืม อืมแสดงว่าโพสต์นี้ก็คือมันค่อนข้างจี๊ดจี๊ดใจตัวพีพอสมควร
ก็จริงๆพี่ว่ามันมันมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันนะครับผมเหมือนที่เคยพูดไปตลอดครับจริงๆเอ่อคนเราจะไปคอมเมนต์อะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ใน
อืม
Social ครับผมแต่ว่าจริงๆมันต้องอยู่ในขอบเขตของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็อะไรที่ไม่เป็นความจริงแล้วมันจะทำให้พี่เสียหายเนี่ยพี่รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยพี่ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกันครับ
พอมันสร้างความเข้าใจผิดอะพี่มันก็ต้องมีคนที่เชื่อแล้วก็คนที่ไม่เชื่อเหมือนกันพี่พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆพี่ว่าตัวเราเองเรารู้ดีที่สุดเนาะพี่หมายความว่าตัวพีพี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับผมแต่ว่าส่วนสุดท้ายแล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยพี่ไปบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่เราจะพอที่จะปกป้องตัวเองได้เราก็จะทำครับ
พอมันไม่ใช่ครั้งแรกๆอะพี่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเพิ่มดีกรีความที่แบบเอาจริงมากขึ้นไหมอะ
ใช่ครับ ก็เอาจริงทุกครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนทุกคนก็แบบ
อืม
ก็เขาก็บางคนก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะบางคนแบบว่าเป็น
อืม
account ที่เราก็แบบสืบหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันครับ
อืม
แต่คนไหนที่เราหาตัวได้เราเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการนัดมาไกล่เกลี่ยกันครับ
อืมจากครั้งนี้เองก็มั่นใจว่าจะเอาจริงเอาเอาให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ก็ให้ถึงที่สุดครับผมก็
เคสแสดงว่าเคสก่อนนั้นก็มีไกล่เกลี่ยกันไปบ้างแล้ว
ก็มีครับจริงๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็ก็มาไกล่เกลี่ยกันมาพูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วก็บางทีตัวพีเองไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ส่งทนายไปครับ
ส่วนใหญ่พี่ยอมไหมอะพี่ยอมความไหมอะ
แล้วหลัง
พี่ก็พี่ก็ยอมนะครับหมายความว่าเออก็ไม่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบอยากอยากถามเขามากกว่าว่าจริงๆแบบเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาไม่สบายใจหรือเปล่าการเป็นเราเนี่ยมันมันทำให้เขาไม่ชอบเหรอทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้เหตุผลมากกว่าครับ
อืม แล้วแล้วเหตุผลของเขาคืออะไรอะพี่ที่เขาบอกพี่มา
เหตุผลเหรอครับจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรู้เท่าไม่ถึงการณ์บ้างบางทีก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบไม่เขาไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าแบบเขาแบบ เขาแค่รู้สึก ไม่แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าแบบเขาไม่ชอบให้คนมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบดี
คือสุดท้ายแล้วมันคือปัญหาของเขาเอง
อืมใช่มัน
อ่า
ถูกไหม
เป็นปัญหาของเขาเองบางทีเขาก็เกิดจากความเครียดสะสมของงาน
อืม
บางทีเขาก็เกิดจากการที่แบบเขาทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอดีเห็นรูปเราเลยระบายเลย
เออเห็นรูปเราพอดีก็เลยแบบว่าสักหน่อย
อย่างเคสล่าสุดนี้ตัวของมีเขาได้ติดต่อมาคุยไกล่เกลี่ยกับพีบ้างหรือยังคะ
เออ
ยังครับผมคนนี้ยังครับแต่ว่าคนนี้ก็เหมือนจะไปดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืม
อันนี้คือก็จะแต่ดำเนินต่อไปถึงขั้นฟ้องเลยถูกไหม
ใช่ครับก็เออดำเนินความต่อไปเรื่อยๆครับผมก็จะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแล้วครับ
ทางผู้ใหญ่เป็นคนดูทั้งหมดหลังบ้าน
ครับคุณบี
คุณบีเลยใช่ไหมคะ
ครับคุณบีคุณบีชอบฟ้อง
เออแต่ตอนนี้ตัวของพีเองก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เครียดครับจริงๆพี่รู้สึกว่าแบบพี่พี่ไม่อยากไปเสียเวลาหรือว่าให้คุณค่ากับแบบข้อความที่มันที่มันไม่เป็นจริงด้วยแล้วก็แบบเป็นข้อความที่มันจะ
อืม
toxic เราด้วยพี่ไม่รู้สึกพี่รู้สึกว่าแบบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะเก็บสิ่งนี้ไว้ทำไมครับผมพี่เอาเวลาไปให้กับแบบเนี่ยแฟนๆที่เขารักพี่ที่เขาเดินทางมา
อืม
support พี่มากกว่า
อืม อยากจะเตือนอะไรแบบว่าคนที่ก็ยังยังยังทำอยู่อย่างเงี้ย
เพราะเพราะ ที่ หรือเห็นหรือเห็นว่าดาราเองก็คือเป็นเป็นสิ่งที่รองรับอารมณ์เขาเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย
เออเป็นที่ระบาย
ใช่ครับก็จริงๆพี่รู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะสมมุติมีคนมาพูดกับเพื่อนเราที่เรารักอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยตัวเพื่อนเราจะรู้สึกยังไง มากกว่าครับผมแล้วก็อยากให้ ก็ก็ย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับว่าอยากให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับผมเราไม่แบบดาราศิลปินก็ไม่ใช่แบบที่ระบายของใครที่จะแบบอุ๊ยวันนี้ฉันอารมณ์เสียเอาสักหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็อยากให้แบบเออไปไปจัดการความรู้สึกตัวเองดีกว่าหรือว่าถ้าเครียดหรือว่าถ้ารู้สึกว่าแบบกดดันจากอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ลองแบบคุยกับเพื่อนไหมปรึกษาแบบเพื่อนๆปรึกษาครอบครัวอะไรอย่างงี้
โอเคขอบคุณค่ะอินเสิร์ตกันนะ
โอเคขอบคุณพีค่ะ
พี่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 คะ ที่ฟ้องนี่เพราะว่าเขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหม
ที่ฟ้องนี่เพราะว่าเขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหมเขาเอ่ยชื่อเราไหมครับ
เอ่ย
ต้องเอ่ยชื่อสิ
ใช่ไหมคะเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อ ใช่เขาเอ่ยชื่อเราเลยใช่ไหมเราก็เลย ไม่ถ้าเอ่ยชื่อไม่ได้เราก็ถ้าเขาไม่เอ่ยชื่อเราก็
เราเราฟ้องไม่ได้
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันขอไปเช็คก่อน
เขามาคอมเมนต์ใต้ภาพ
น่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เป็นคอมเมนต์ใต้ภาพเหรือมั้ง
เออจะเป็นคอมเมนต์
คอมเมนต์ใต้ภาพพีอะไรสักอย่าง
อ่ะถ่ายรูปครับพี่อ่ะพี่กิ๊กก่อน
ขอก่อนหนึ่งสอง